ลุยป่า ขึ้นภูเขา นี่
In 400 yards,
ตุ้ม
turn right.
ตุ้มเป็นไงดูฉากแอคชั่นหมดเลยว่าโหดกับ The Fast 10 แน่นอนนะครับ นี่คือ Fast 11 นะครับ Fast 11 มาแข่งกันที่สนามบินร้างครับผมนี่เป็นไงครับผมบอกเลยว่า รถอย่างสวยเหมือนรถพี่ดอมเลยผมแตกต่างกันที่ตรงจมูกเท่านั้นเองแล้วผมจมูกในเกมนี้มันไม่มีให้แต่งแบบใน Fast 10 นะครับก็แบบนี้ก็โอเคผมสีดำครับผมสีเหมือนกันใกล้เคียงเจ้าจะ รักษาใครไปเกียร์ห้าครับ มึงมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วพี่ดอมมาแล้ว เฮ้ยทุกคนเห็นเนินตรงนั้นไหมลองชนรถพี่ดอมเหินดูป่ะมันจะเป็นยังไงวะมาไปครับผม นี่ครับผม พี่ดอมก็พี่ดอมเถอะภาค 10.1 มีแน่นอนนะครับผมกับ รถพี่ดอม แปลงร่างเป็นเรือนะครับถ้าใครสนใจนะผมคอมเล่นเกมแนวแข่งรถหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะผมเพจ adpok จัดสเปคคอมนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาเลยก็ได้ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปเอาละสวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับหลังจากที่ adpok ได้ลงคลิปรถที่ดอมขับหนีระเบิดในเมืองนะครับก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ประมาณ 1,200 วิวแล้วนะครับกระแสตอบรับดีขนาดนี้ adpok ก็จัดให้1คลิปเลยนะครับกับคลิปรถ Dodge Charger ปี 1970 เป็นรถที่ดอมใช้ในการลากเครื่องบินแล้วก็เหวี่ยงเครื่องบินใส่ผู้ร้ายนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับนี่บอกเลยว่า adpok พยายามแต่งให้มันแบบใกล้เคียงรถในหนังมากที่สุดนะครับแต่แค่ตรงจมูกมันเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนนะครับผมเพราะว่าในตัวเกมมันไม่มีให้แต่งก็เลย แต่งแบบนี้นะครับก็เลยมันก็เลยไม่ได้แบบเหมือน 100% แต่ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ถ้า adpok แบบบอกชื่อรถผิดบอกรุ่นรถผิดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพยายามหาข้อมูลมาแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ Dodge Charger ปี 1970 นะครับตอนนี้อยู่ในเกม Forza 5 นะครับบอกเลยว่าภาพสวยมากนะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่พายุทะเลทรายนะครับ ไปเดี๋ยวลองขับดูนะครับแล้วก็บอกเลยว่ารถคันเนี้ยแพงกว่ารถ <laughs> โอ้ย ดูแบบแรงจนเอาไม่อยู่อ่ะนะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็น Dodge Hellcat นะครับราคาก็ไม่ได้แบบแพงมากแต่แบบไอ้คันเนี้ยคือโคตรแพงครับผมสั่งใช้คะแนนซื้อประมาณ 300,000 อ่ะแล้วก็รวมของแต่งอีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับโอ้โห เดี๋ยวหนีจากพายุทะเลทรายก่อนครับ ตอนนี้ไม่เหมือนกับเล่น The Fast เลยนะครับเหมือนเกม Mad Max มากกว่านะครับดูดิโอ้พายุทะเลทรายโอ้ ดูครับโอ้โหทั้งพายุทั้งรถแรงคุมรถจะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราหาที่ พายุสงบสงบ แล้วจะพาไปดูความสวยงามของ Dodge Charger ตัวนี้กันนะครับผมว่า adpok แต่งได้ประมาณไหนนะครับผมตอนแรก นึกว่าจะ หนีพายุทันนะครับแต่แบบพายุแม่งมาเร็วมาก กระโดดแม่งเลยโอ้ยเอ้ย โอ้จบเลย เป็นไงเหมือน The Fast ปะกระโดดมาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหตัวแบบ แม่งทางออกอยู่ไหนวะหาทางออกไม่เจอนี่จบเลยนะ โอเคเจอทางออกแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีแข่งแดกให้ดูด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมหาทางหนีทะเลพายุทะเลทรายแบบแม่งอ้ พายุแม่งแรงจัด เดี๋ยวเราจะหนีพายุทะเลทรายขึ้นไปทางนู้นนะครับ รู้สึกว่าโอ้โห พายุนี่มันรุนแรงจริงๆมองทางแทบไม่เห็นมองความสวยแทบไม่เห็นเลยครับ
Recalculating.
โอ้นี่ครับโอ้โห
Turn left.
เหมือนดอมขับไหมครับทุกคนโอ้
In 400 yards, turn right.
นะครับ เมื่อไหร่จะพ้นวันนี้โอ้โหพายุแรงจัดดูครับโหนี่มันเกมแมทแมทชัดๆโอ้ดูครับขับทีรถนิดแทบ
In 200 yards, turn left.
ลอย
Turn around
วู้ฮู
when it is safe to do so.
้
In 400 yards,
เมื่อไรพายุจะหมดสักที
turn right.
นะครับ ทางที่ดีคือทางตรง โอ้ โอ้ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
400 yards, turn right.
ไปครับ โอ้ เป็นไงบอกแล้วรถดอมแรงของจริงครับ ขับไม่สนแล้วครับตรงไหนคือถนนคือลุยป่าอย่างเดียวครับเฮ้ยเอ้ย เอาละครับทุกคน พายุสงบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปแข่งแดกกันดีกว่าไป เดี๋ยวเรา จะพาไปลงถนน
In 400 yards, turn left.
นี่ครับ นะครับทางที่ตรงเฮ้ยทางที่ดีคือทางที่ตรงนะครับถูกป่าวะ ไปครับโอ้ น้ำอยู่ไหนเนี่ยจะขับรถไป ล้างน้ำซะหน่อย โอ้ดูดิดูดิแปลว่าใส่เกียร์ทีนี่ล้อสะบัดอย่างเดียวเลยนะครับ รถมันแรงรถมันแรง ดูดูเยอะต่ำโอ้โห รถพี่ดอมแกแม่งแรงจริงว่ะทุกคน โอ้ สมกับที่ลากเครื่องบินได้เลยนะ สภาพตอนนี้ไม่เหมือนรถพี่ดอมแล้วนะครับ ขี้เกียจไปทางถนนว่ะไปทางลัดดีกว่าทางลัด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  เอ๊ะ ทางลัดรถพี่ดอมแกแรงอยู่แล้วครับ ถล่มภูเขาเผากระท่อมกันไปเลย
Recalculating route. In 200 yards,
ไปเลยครับ ตรงอย่างเดียวครับ
turn left.
ตัดผ่านถนน
In 100 yards, turn right. In 200 yards, turn right.
ตรงอย่างเดียวครับ เป็นไงเป็นไงรถพี่ดอมบอกเลยว่าโคตรโหด แล้วไอ้ป๊อกไปเปลี่ยนในนี้มาด้วยนะ
200 yards, turn sharp left.
เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับเป็นเครื่อง8 ลิตรแล้วนะคันนี้โคตรแรงครับแถมกินน้ำมันอีกต่างหาก อู้ดูครับ ไปได้หมดไปได้หมดบอกเลยว่าไม่ ลุยน้ำ ลุยป่า ขึ้นภูเขา นี่
400 yards,
ตุ้ม
turn right.
ตุ้มเป็นไงดูฉากแอคชั่นหมดเลยว่าโหดกับ The Fast 10 แน่นอนนะครับ โอ้ เอา กระโดดภูเขาทีรถแม่งเสียศูนย์ ไปครับ แกแหละแก แหละ
You have arrived early, but the next Horizon Arcade event will begin shortly.
ไปครับ อยู่ข้างหน้าเท่านั้นครับผมทางแข่ง
Enjoy. Recalculating route. In 200 yards, turn left.
นี่ครับ สู้ว้าว ลงน้ำแล้วสดชื่นว่ะ
200 yards, turn right.
นะครับตรงอย่างนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าภาพสวยมากนะ
200 yards, turn right.
ใครอยากได้ คอมที่เล่นเกมภาพสวยๆอย่างนี้นะครับก็แนะนำนะครับผมเริ่มต้นก็งบจะอยู่ประมาณ 24,000 ถึง 25,000 นะครับก็ได้คอมเล่นเกมภาพสวยๆแบบนี้แล้วนะครับผม setting ที่ผมตั้งค่าก็คือปรับสุด Extreme เลยนะครับได้ภาพสวยสมจริงแล้วอีกอย่างผมใช้การ์ดจอตัวที่อยู่ในงบเนี่ยที่ผมแนะนำไปนะครับ
In 400 yards,
ใช้การ์ดจอในการอัดหน้าจอด้วยนะบอกเลย ว่าการ์ดจอ
turn left.
3060 ตัว 12 กิก ตัวนี้คือแรงมากครับผม ไปครับ ใกล้ถึงจุดที่เราจะไป ใช้รถพี่ดอมในการแข่ง drag แล้วนะครับ
Turn left.
มาแข่งกันที่สนามบินร้างนะครับผม ดูกันว่ารถพี่ดอมจะแรงแค่ไหนครับ เอ้ โอ้นี่คือ Fast 11นะครับ Fast 11มาแข่งกันที่สนามบินร้างครับผมโอ้โหโดนพี่ดอม โดนใครอ่ะ ไอตัวร้ายแม่งชื่ออะไรวะลืมแล้วเนี่ย โดนท้าแข่งนะครับพี่ดอมก็เลยแบบ ต้องมาแข่ง drag ที่สนามบินนะครับ
You have arrived at your destination.
นี่ มาครับ นี่ครับ Charger RT 1970 Dodge นี่เป็นไงครับผมบอกเลยว่า รถอย่างสวยเหมือนรถพี่ดอมเลยผมแตกต่างกันที่ตรงจมูกเท่านั้นเองแล้วผมจมูกในเกมนี้มันไม่มีให้แต่งแบบใน Fast 10นะครับก็แบบนี้ก็โอเคผมสีดำครับผมสีเหมือนกันใกล้เคียง เอาละครับเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่ารถพี่ดอมจะได้ที่1หรือเปล่านะครับมาครับ เจ้าจะเลือกใครดอม เจ้าจะ รักษาใครไปโอ้โหแม่งมีแต่รถแรงๆทำไมจะสู้เขาได้วะเนี่ยไปครับเกียร์2เกียร์3ครับเกียร์3หน้ายกแล้วตอนนี้เกียร์4เกียร์4หน้ายกเกียร์4หน้ายก ไปสิเกียร์5ครับ มึงมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วพี่ดอมมาแล้ว ไปครับผมไปบุยโอ้ยรถลอยรถลอยรถลอย บอกเลยครับผม top speed top speed เป็นไงครับบอกเลยว่ารถพี่ดอมแม่งแรงจริงครับ จัดไปเลยครับที่หนึ่งแบบนิ่มๆไม่ต้องใช้ระเบิดเป็นยังไงล่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นเนินตรงนั้นไหม เราคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วเดี๋ยวเราจะไป ขับตั้งแต่ตรงตีนภูเขานะครับแล้วก็แบบขึ้นอันนี้แล้วเหินดูปะลองชวนรถพี่ดอมเหินดูปะมันจะเป็นยังไงวะมาไปครับผม เป็นไง แรงๆลื่นๆครับผมทั้งรถทั้งคอมครับ นอกจากเกมนี้นะครับเกมอื่นๆก็ยังสามารถปรับสุดได้นะครับกับคอมงบประมาณ 24,000 ถึง 25,000 ครับผมได้คอมแรงๆแบบนี้เลยนะ โอ้ยชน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  โอ้ เชี่ยไม่ชนเฉย โอ้โหฉิวเฉียดฉิวเฉียด โอ้ย จะหายใจความหมดโอ้โหดูเงาดิดูเงากับรถดิแม่ง แจ่มจัด เอาละเดี๋ยวเราจะมา โอ้ยโอ้ย ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวจะมา เหินกันนะครับไปครับเหินข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปเลย นะครับ โอ้ไปครับผมเราจะไปเหินกัน ไปครับเกียร์3สับยกสับยกสับยก ไปแล้วครับ รถเริ่มจะลอยรถเริ่มลอยครับ ไป ไปครับเหินครับเหินครับจะข้ามแม่น้ำไหม นี่ครับผม พี่ดอมก็พี่ดอมเถอะ เติมโอ้โห เรียบร้อยครับผมนอกจากเป็นรถแล้วนะครับรถพี่ดอมยัง เป็นเรือได้อีกด้วยครับเป็นไงโอ้โหจำเอ็น ภาค 10.1 มีแน่นอนนะครับผมกับ รถพี่ดอม แปลงร่างเป็นเรือนะครับนี่ ทั้งขับทางตรงทั้งแปลงร่างเป็นเรือครับแน่นอนจริงๆ โอ้ แต่โคตรสุดโคตรสุด เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับรถพี่ดอมนะครับ รอบนี้บอกเลยว่าแอดพาขับแบบมันๆซิ่งๆเลยนะครับ ถ้ายอดวิวดีนะครับ เดี๋ยวแอดป๊อก <laughs> จะมา cast เกมแบบแนวแข่งรถกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็กระแสก็ดีอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจาก Fast 10เขา ออก จากโรงไปแล้วมันกระแสดีอยู่ไหมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะผมคอมเล่นเกมแนวแข่งรถหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะผมเพจแอดป๊อกจัดสเปคคอมนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาเลยก็ได้ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็มีงบตั้งแต่หมื่นต้นๆจนถึงหลักแสนเลยนะครับอยากได้คอมเล่นเกมแบบไหนจัดให้ได้หมดนะครับ มีส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิช็อป รับ Shopee SPayLater นะครับ สะดวกช่องทางไหนทักมาได้เลยนะครับแล้วก็บริการ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีประกันการขนส่งให้อยากได้แบบไหนทักมาได้เลยนะครับลงเกมพร้อมเล่นครับผม เฮ้ยอันเนี้ยแบบมันเหมือนฉากที่แบบหนีตามลูกระเบิดมาแล้วก็แบบเลี้ยวลงน้ำเงี้ยหยอ ตึม นี่ครับผม สดชื่นกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เอาละครับครั้งหน้าป๊อกจะเอารถอะไรมาขับให้ดูนะครับหรือว่าแฟนๆอยากให้ป๊อกลองเอารถอะไรมาขับก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวจะไป พยายามฟาร์มแล้วก็เอาเงินมาซื้อให้มาลองขับกันให้ดูแบบนี้แล้วกันจริงๆแอดป๊อกก็จะซื้อรถของ ฮานอยู่นะแต่อัลฟามันไม่มีในเกม Forza นะครับ เดี๋ยวยังไง อยากให้แอดป๊อกเอาตัวไหนมาลอง cast ก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้แอดป๊อกขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ